ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพพูดถึงเกิดเป็นมนุษย์สมัยนี้ต้องปรงใจปรงให้ตก และต้องรู้สันดานมนุษย์สมัยนี้ โดยนำเอาเพลงของดำแดนสุพรรณมากล่าวเตือนใจ ส่วนท่านจะถูกเตือนใจหรือกลายเป็นเรื่องสะเทือนใจก็แล้วแต่ แต่ก็กล้าพูดว่า มันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์สมัยนี้ซึ่งเราจะไม่เป็น ได้กล่าวไปสองตอนตอนที่สามในเพลงบอกว่า เวลาใครล้มชอบถมน้ำลาย แช่งให้ตายให้ร้ายอีกหนำ มองเห็นคนเป็นกลุ่มไม่มีใครอุ้มมีแต่เหยียบซ้ำ เวลาใครล้ม ถมน้ำลายแช่งให้ตายให้ร้ายอีกหนำอาตมาก็บอกว่าอย่าเก่งเมื่อเขาพลาดอย่าฉลาดเมื่อเขาล้มอย่าสร้างความนิยมเมื่อเขาวิบัติไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะเป็นสื่อสารมวลชนเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอาตมาถึงได้บอกเสมอว่า มีเรื่องอะไรไม่ดีให้แต่ทัศนะในความเป็นกลาง ว่าอาจจะเกิดจากความประมาทพลาดพลั้งหรือกรรมเก่า แต่จะไม่เก่งเมื่อเขาพลาดไม่ฉลาดเมื่อเขาล้ม ไม่สร้างความนิยมเมื่อเขาวิบัติ เห็นไหมฮะ อ้าวดูขออภัยนะดู นิกรเอาเรื่องพระ ยันตระ พุทโธภาวนา แล้วใครแล้วท่าน พุทโธภาวนา อิสระมุนี อะไรสุดท้าย นะอดีตหลวงปู่เณรคำณวันที่อาตมาบันทึกโทรทัศน์นี้ สึกหรืออยู่ไม่รู้แต่น่าจะสึก ล้มนะพอล้มผู้ที่ร่วมกระบวนเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนผู้ที่ได้ประโยชน์ หรือที่ใช้นามว่าลูกศิษย์ลูกหา ต่างคนเอามาถมถุยแล้วผู้ได้ประโยชน์ก็ถมถุย เมินเฉย ยังแช่งให้ตายอย่ามึงอย่าเกิดมานะอย่ากลับมานะถ้ามึงเกิดมึงกลับกูดับแน่ เออ มองเห็นคนเป็นกลุ่ม เห็นคนเดินมาเนี่ยไม่ใช่มาอุ้มนะ มีแต่เหยียบซ้ำ มากระทืบซ้ำกระทืบให้มันตาย จำไว้มนุษย์มันเป็นแบบนี้ ลุกได้ใครใครก็โอ้พุทโธพุทโธลูบลูกคำคำแหม ไม่น่าเลยนะมันเป็นชะตากรรมโอ้โห มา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 ขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะ นี่ เจ็บปวดเข้ากระดูกดำถ้าหากไม่จำอย่าเรียกว่าใจ บางคนไม่เข็ดหัดจำกันไว้ซะบ้าง ว่าเวลาที่เราพลาด และคนอื่นมาถล่มถมทับเวลาลุกขึ้นได้มันมาโอ๋เนี่ยบอกไป จะเป็นระดับไหนไป ไปมันพ้น เออ ถ้าเจ็บปวดขนาดนี้นะถ้าไม่จำอย่าเรียกว่าใจ เออแล้วเขาก็พูดถึงผู้หญิงเธอย่ำเราจนน้ำออกตายังมีน้ำหน้ามาขออภัย เขาพูดถึงผู้หญิงว่า ทำร้ายแล้วแล้วก็ไปมีผัว ไปมีผัวพอผัวเลิกแล้วจะมาขออภัยอยู่ด้วย นะ มนุษย์สมัยนี้ นะ สมองเขาดีเปลี่ยนหน้าได้ไวมนุษย์สมัยนี้มันเป็นมนุษย์พันหน้า เออหนังฝรั่งเมื่อหลายปีก่อนเขาเรียกเรื่อง The Mask ไอ้หน้าเหลืองไอ้ตัวเหลือง มันเปลี่ยนหน้าได้หน้ากากมันยังเปลี่ยนหน้าคนได้ระบำหน้ากากแต่คนนั้นมันเปลี่ยนหน้าได้นะคนหน้าเนื้อใจเสือนั่นเหลือคบ ข้างนอกกลบหวานไว้ข้างในขมมะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นเท่าคนกลมเร็วกว่าลมเหลี่ยมลบตลบตะแลงนี่คือมนุษย์สมัยนี้ ซึ่งท่านไม่ควรจะเป็นแบบที่เขาว่ามา